ของแท้ของดี บางทีก็ค่ายไม่ออกนะ ของแท้ของดีบางทีก็ค่ายไม่ออกนะ อาตมาสังเกตนะเวลาอาตมาทำคลิปนี้อาตมาทำคลิปนี้จะมันจะมีคนอยู่จำพวกนึงนะ จำพวกนึงที่คอยก้าวมาแหนนะคอยก้าวมาแหนว่าเออเป็นพระนะไม่ควรที่จะก้าวมาอ่าเล่นโซเชียลไม่เป็นพระนะไม่ควรจะมีโทรศัพท์เป็นพระนะไม่ควรจะมีปัจจัยเป็นพระนี่ต้องปฏิบัติอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือพูดลักษณะแบบว่าถ้าว่ามาเผยแผ่ธรรมนี่ต้องพูดธรรมะล้วนๆต้องพูดพุทธวาจานาต้องพูดคุ้มทรัพย์จากพระโอษฐ์ต้องพูดวินัยต้องพูดอะไรคือลักษณะที่ว่าคือในความคิดของเขาต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นถึงที่นี้อาตมาว่าถ้าว่าโยมเก่งจริงนะโยมเก่งจริงนะในโยมลองทำในลักษณะที่เหมือนที่ว่าโยมลองแหนหรือว่าโยมทำไม่ได้เหมือนที่ว่าอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนกับที่โยมคิด อาตมาบอกว่าของแท้ของดีบางทีมันขายไม่ได้นะเป็นต้นว่าอุปมาว่าสมมติว่าโยมไปจับน้ำผึ้งมาเองเนี่ยนะไปจับน้ำผึ้งมาเองนี่ไปจับมาเองจากบนเขาไปจับมาไม่มีอะไรพาทุ่มเลยน้ำผึ้งล้วนๆแต่ว่าโยมอยากขายของดีให้คนนี่ โยมพาน้ำผึ้งมาถึงมาขายขวดร้อย พอโยมไม่ได้ลงทุนไรนี่โยมคิดว่าโยมจับมาเองนี่โยมจับมาเองเลยมันยังมีเยอะเลยที่บ้านโยมหรือว่าที่บ้านในป่าในเขาที่บ้านโยมนี่มีเยอะโยมเอาน้ำผึ้งแท้นี่มาขายขวดร้อยโยมพาไปขายตามบ้านไปบ่อนี่น้ำผึ้งแท้ฉันจับมากับมือนี่นะฉันจับมาเองนี่ฉันขายขวดร้อยอาตมาอยากรู้ว่าคิดว่าโยมคิดว่าโยมขายได้ไหมอ่ะไอ้คนที่เธอน้ำผึ้งก็ไอ้เธอของโยมไหมอ่ะขวดร้อยนะนะขวดร้อยที่ว่าน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะไม่มีอะไรเจือปนไม่ทุบมันอ่าอาตมาว่าก็ลองแลนะแต่ถึงไอ้คนที่ว่าเอาน้ำผึ้งปลอมนะน้ำผึ้งปลอมที่ปลาทุ่มไอ้นู่นไอ้นี่แหละถึงก็มาขายขวดสี่ร้อยหรือว่าขวดห้าร้อยขายแพงตะคิด ขายแพงขายขวดห้าร้อยขวดหกร้อยอะไรก็ไม่ต้องเร่งเร่งเร่งมากนี่เอามาถึงตังขายแค่น่ะน้ำผึ้งแท้เดือนห้า แท้ปลอมมันนะน้ำผึ้งแท้เดือนห้าขวดละห้าร้อย กับน้ำผึ้งแท้จับมาเองจากป่าขวดละหนึ่งร้อย โยมลองคิดแล้วอาตมาว่าในความคิดของโยมมันนะโยมคิดว่าน้ำผึ้งปลอมขวดห้าร้อยกับน้ำผึ้งแท้ขวดร้อยอะไรขายได้ อ่าเพราะฉะนั้นโยมอย่าคิดว่าของแท้แหละจะขายได้อย่าคิดว่าเอาเรื่องวินัยล้วนๆเอาเรื่องธรรมะล้วนๆเอาเรื่องอะไรที่ว่าเป็นความคิดของโยมอ่าอีค่ายได้นะอีค่ายได้โยมลองทำเลยนะไล่ไล่คนที่ออกมาพูดลักษณะอย่างนี้ช่องตัวเองทุกปิดไปหมดแล้วหมดแหละหมดหมดความรู้สึกเพราะว่าคนนี่นะที่โยมว่าอย่าไปติดในรูปอย่าไปติดในเสียงอย่าไปติดในรสอย่าไปติดในกลิ่นก็ให้รู้เท่าทันในสิ่งเหล่านั้นแหละก็มีความรู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นนี่มันร้อยผ่านจวงลำคอแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ได้พิจารณาทุกเมื่อโยมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนที่เขาใกล้แกงน้ำซุปกระจืดก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ถึงไรเพราะโยมว่าไปปรุงแต่งทำไรมันร้อยแก่ผ่านคอนี่ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องใส่ไรข้าวเปล่าๆไปนี่ไม่ตึงเกลือไม่ตึงน้ำตาลไม่ตึงหวานไม่ตึงเค็มไม่ตึงเปรี้ยวถามว่าโยมมีกินไหม น้ำเปล่าๆนี่อ่าคนมันกินเพราะมันธรรมชาติของน้ำคือมันไม่มีอะไรเจือจางมันนะเหมือนกับธรรมะเนี่ยอ่ามันก็เป็นรสชาติที่จืดนิดลักษณะอย่างเนี้ยถึงถามว่าคนถ้าเลือกกินได้บางคนนี่ก็ไม่เลือกกินนะอ่าก็ไม่เลือกกินนะต่างๆที่รวมมันมีประโยชน์มากกว่าน้ำอัดลมมันรวมมันมีประโยชน์มากกว่ากาคุงกาแควโน่นนี่แต่ว่าคนก็ยังเลือกที่จะกินกาแควคนเลือกจะกินชาคนเลือกจะกินน้ำอัดลมทั้งๆที่น้ำเปล่ามีประโยชน์ถึงธรรมะก็เหมือนกันนะโยมบางสิ่งบางอย่างนี่ถ้าว่าโยมไม่รู้จักปรุงแต่งธรรมนี่ทำไมปรุงแต่งทำให้มันเกิดความน่าสนใจน่าติดตามบอกขึ้นไปถึงช่วยคัมภีร์ ณโอกาสบัดนี้หรือว่าขึ้นมาถึงสุภมัสดุพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่นิพพานแห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพรรษาปัจจุบันทำไม พอเริ่มตั้งนาโมนี่โยมรับแล้วโยมรับแล้วเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างโยมอย่าหยัดเหยียดความรู้สึกที่ว่าโยมอยากมีอยากเป็นหรือว่าอยากให้เหมือนกับที่โยมคิดเหมือนที่โยมไปยัดให้กับลูกกันลูกของโยมต้องเป็นปันนั้นต้องเป็นปันนี้ต้องให้เรียนนู่นต้องเรียนนี่พอตายที่ทุกใครทุกอ่ะตัวเองอันทุกเพราะฉะนั้นคว้าให้เป็นข้อคิดนะคว้าเป็นข้อคิดนะข้องดีข้องแท้ ชายแหนว่าจะค่ายได้ถ้ามือไปนะเจริญพร